คุยหยังกันเนาะได้ยินแววๆว่าได้สมองพอมาเนี่ย
ก็คุยเรื่องผลสอบของมียานั่นละ
โอ้ สลาดสลาดแบบอ้ายนี่แสดงว่ามิยานี่สอบได้คะแนนเต็มแม่นบ่นี่
สอบได้จังไหนก็สอบตกนั่นแหละยินเพราะสั่นสิว่าได้สมองพอมาเต็มๆบ่ เอาละนี่ไอ้ยินแต่งตัวสิไปใส่
อ๋อ ว่าสิไปออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายจักหน่อยนี่นะ
โอ้ยร้อยวันพันปีบ่เคยคิดสิออกกำลังกายแล้วมื้อนี้เป็นหยังที่สิไปออกกำลังกายฮะ
อ๋อพอดีว่า ไปเจอหมอทักมาเพิ่นว่าให้ดูแลเรื่องสุขภาพจักหน่อยแน่ช่วงนี้
หมออยู่อนามัยเห็นบ่
บ่หมอดูในตลาด
โอ้ยแล้วไอ้ยินกับไปเสียเพิ่นทำบ่
เอานะ โดนๆไอ้สิดูแลเรื่องสุขภาพจักหน่อยนึงไอ้ไปก่อนละ
เอออีฝ่ายให้กูถามอย่างเนี้ย
อืม
ยามมึงผิดกันกับไอ้ทองนี่ไอ้ทองเคยกล้าหืออหย่างกับมึงบ่
โอ้ยเคยเหรอเนาะ ย่ำเราผิดกันกับกูแต่ละเทื่อนี่บ่เราฮ้องใส่กูประจำไว้กูนี่ไว้หน้าแล้วเนี่ยเราเป็นผัวเด้
แล้วมึงเฮ็ดจังไดบัดนี้
กูก็เลยบอกว่าได้แล้วกูเอาไม้หน้าสามล่ะฟาดแซนบ่ยั้งเลย
อ่ะแล้วมึงไว้หน้าแล้วจังไดนี่
กูบ่ไว้หน้าจังไดกูฟาดใส่แต่ตัวบ่ฟาดหน้ามันจักเทื่อ
สวัสดีจ้านะไฟนะโม
อ้าวสวัสดีจ้าแม่ยาเอ้าแม่นหยังมื้อนี้คือได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่เฮือนฉันล่ะคะมื้อนี้
อย่าบอกนะว่ายินกับไปออกกำลังกายคือกันนี่
แมนบักพากับไปออกกำลังกายคือกันบ่
แม่นจังว่าเดี๋ยวมาถามอีฝ่ายนี่แหละว่าเดี๋ยวไปออกกับไอ้ทองบ่
เยื่อยว่าผัวเฮาเสียไปสามคนพร้อมกันแบบนี้มันแปลกๆอยู่เด้
อืมสำหรับข้อยก็บ่แปลกนะเพราะว่าพี่ทองเราก็ไปออกกำลังกายเวลานี่เป็นประจำของเราอยู่แล้วเด้จ้ะเอ๊ะหรือว่ามีอิหยังอยู่บ่
สั่นเย่ยว่าเฮาไปนำบรรดาผัวเฮาสามคนบ่ ไปเบิ่งว่ามันสิไปออกกำลังกายอีหลีบ่
ยิน เฮาขอถามหน่อยว่า คือจั่งใดไว้ให้เฮามาสอนออกกำลังกายน้องสองคนนี่แหม
นั่นติล่ะ ผมก็งงอยู่ อ้ายมาลมใดเนี่ย
โอ้ย พวกมึงนี่มันไม่ได้รู้เรื่องอีหยังกันเลย หัดมีจินตนาการได้ไหม
จินตนาการเนี่ยของอ้าย
เอ้า ก็พวกสูบ่เคยเห็นแต่ยามผู้หญิงหุ่นดีๆงามๆน่ะเขาแต่งตัวมาออกกำลังกายกันนะ
มันเป็นจั่งใดวะ
เอ้า เขาก็ติดใส่เสื้อผ้ารัดรูป โซ่ส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนโหนกส่วนนู้นให้เขาได้เห็นกันนะนะ
สุดยอดเลยอ้าย เรื่องซัวๆแบบนี้นี่เออ ยกโป้ให้อ้ายเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
โป้เลย
เอ้ยบักคาเนี่ยมึงซ่อมมึงมาดาวะเนี่ย
สม
อ้าว
ใช่ อุ้ยขอโทษหลายๆจ้า มาซา
ว้าว
พวกอ้ายเป็นหยังกันอยู่บ่นี่จ้ะ
พอแห้ง
น้องบ่เป็นหยังหรอกครับ ไอ้ว่า เขาเริ่มกันเลยดีกว่า
เออแมนแมนแมนบักท้องน้ำออกกำลังกายเลย
อ่ะได้ได้ได้มาเข้ามาวอร์มร่างกายกันก่อนเริ่มจากท่านี้เด้อเอามือแตะไหล่
โอเคจ้ะ
หมุนไปข้างหน้าเด้อ
ได้จ้ะ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเอาเปลี่ยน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 ท่าไหม ก้มลงก้มลงเอามือตรงๆเด้อ หนึ่ง สอง สาม
ท้องท้องท้องท่าที่เอาจากซึกเอาหลายๆเอาหลายๆ
เออท่านี้เอาจักสามสิบเทื่อได้หลายเด้อ
จ้า
สี่
ว้าปีทองคือเก่งแท้นี่แค่ขนาดแค่ warm up ได้นี่ก็ยังรู้สึกสำบายตัวขึ้นมาหลายล่ะ
จ้าน้องกุ้งขอบใจหลายๆ
ไอ้ยิน แล้วจังไดต่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจังไดต่อกันจังค่อยว่ากัน กูกูขอตัวไปเงียวกันเด้อ
นี่ เห็นน้องๆเขานี่ ถึงกับต้องสอยดาวเลยบ่
โอ้ยบักบ้ากูไปเงียวซื่อๆมึงสิเฮ็ดหยังกันก็เฮ็ดกันไปก่อนเดี๋ยวกูกลับมา
ไอ้ยิน แล้วเป็นหยังคือโตง้อแบบนั้น
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยเส้นกูยืด
โตง้อเลยวะ
บ้าเอ้ย อ่ะ เอา
อ่า
เอาเดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนท่าไหมเอาสลัดมือ แล้วก็สลับเท้า
เอ่อ โดดน้ำโดดน้ำ เออแห้งแห้งแห้งๆล่ะมันสิได้เหงื่อหลายนะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
แจงแนมหยัง
เมื่อกี้ ยายเห็นพุ่มไม้มันสั่นๆแหม
หืม แม่เมียปวดเหี่ยว
เอา
แถวนี้บ่มีห้องน้ำเด้ล่ะลูกปะฉันแม่พาไปเยี่ยวหลังต้นไม้พุ่น
จ้ะแม่
โมกไฟ
อ๋อ
รออยู่นี่แป๊บหนึ่งเด้อ
โอเค
เดี๋ยวเย่พามีย่าไปเยี่ยวก่อน
จ้าจ้า
ไปมีย่า
โอ้ยคักเด้อ
หากินข้าวบ่